สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋ากับช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ วันนี้เสิร์ฟที่งานผ้าซิลค่ะคุณแม่จ๋ารอบอกจะอยู่ที่ 48 นิ้วเลย ส่วนความยาว 27 นะคะ แม่จ๋าใส่แล้วคุมสะโพกค่ะ ดีไซน์สวยๆงานเก๋ๆเดี๋ยวน้องแก้วจะให้ดูลายผ้าใกล้ๆเลยค่ะแม่ ราคาตัวละ 209 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แม่จ๋าคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า ทรงแขนจะออกเป็นแนวสไตล์งานแขนตุ๊กตา แต่นะคะแม่จ๋าเขาจะเป็นไม่ใช่งานตุ๊กตาจ๋าแบบน่ารักจนเกินไปตัวนี้เรียบหรูดูดีค่ะแม่นะคะเดี๋ยวด้วยลวดลายเป็นงานทอทั้งหมดสำหรับงานรุ่นนี้คุณแม่สามารถรีดทับได้ เป็นงานผ้าซิลที่ผสมงานผ้าไหมเยอะนะคะ แม่จ๋าบนเนื้อผ้าจะมีความเงาค่ะ แล้วอกอยู่ที่ 48 นิ้วตัวละ 209 บาทเท่านั้นเลย สีแรก ตัวนี้คุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีกรมได้เลยค่ะแม่ เป็นตัวยาว สวยเก๋น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวที่2นะคะแม่จ๋าตัวนี้สีแดงค่ะ สีแดงก็สวยเช่นกันแม่ ดีไซน์สวยๆงานเก๋ๆสีแดง ออกเป็นโทนแดงไวน์แดงเลือดหมูนะคะ แม่จ๋าสีไม่เข้มแล้วก็สีไม่สว่างมากนะคะ เป็นสีแบบปานกลางปานกลางพอดีกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ ตัวนี้สีแดงค่ะแม่ ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียว สีเขียวจะออกเป็นโทนเขียวขี้ม้าค่ะ สวยเก๋น่ารักอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แม่จ๋าคอเชิ้ตกระดุมหาหน้านะคะ ตัวนี้สีเขียวแจ้งกับน้องแอดมินได้เลย ต่อด้วยเลยนะคะ แม่ขาจะมีสีดำสีดำเป็นสีที่ basic สีที่คลาสสิกมากๆ ใครที่สนใจรับสีดำนะคะ แม่จ๋าก็สั่งซื้อสีดำกันเข้ามา ต่อด้วยเลยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีขาว สีขาวผ้าไม่บางใส่เข้าวัดทำบุญค่ะแม่สำหรับงานตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นตัวยาวใส่แล้วคุมสะโพกแบบนี้เลย สีดำแล้วก็สีขาวควรรีบมาจับจองได้เลยค่ะ คุณแม่จ๋าไปต่อกันเลยนะคะ แม่จ๋าสีต่อไปเลยค่ะ สีต่อไปจะเป็นตัวนี้ แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีกะปิ สีกะปิก็สวย สีกะปิมันจะออกเป็นโทนแบบชมพูก็ไม่ชมพูออกโทนสีตุ่นๆนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีกะปิ แล้วตัวที่น้องแก้วใส่ตัวนี้คุณแม่สามารถแจ้งกับน้องแอดมินได้เลยค่ะว่าสีชมพู ชมพูก็จะออกเป็นโทนชมพูกลีบบัวนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีกะปิสำหรับงาน EP นี้น้องแก้วมีเสิร์ฟให้กับคุณแม่ทั้งหมด 7 สี 7 ตัว สวยๆ เก๋ๆ กับงาน EP 273 นะคะ งานผ้าซิลค่ะ อก 48 นิ้ว แม้ว่าแม่จะใส่ทำงานใส่ออกงานใส่แบบสบายสบายชิลๆ แล้วอีกอย่างสีไม่ตก ผ้าไม่หด ตัวนี้ใส่ในอากาศร้อนๆ หน้าร้อนได้เลยนะคะ แม่จ๋ารับรองได้เลยว่าใส่สบายสุดๆ กันไปเลยค่ะแม่ ราคาแค่ตัวละ 209 บาทเท่านั้นเลย คุณแม่ที่เข้ามารับชมแล้ว อย่ารอนะคะ สั่งได้เลยค่ะแม่เบอร์โทรศัพท์ Line แอดอยู่ข้างใต้ ยกหูโทรศัพท์ สั่งเข้าไปทาง Line แอดแล้วแจ้งว่าสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว EP 273 แล้วตามด้วยสีกันเข้ามาได้เลยนะคะแม่จ๋าฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ค่ะแม่นะคะถ้าแม่ติดตามกดติดตามหนูแบบเนี้ยเวลาหนูลงคลิปหรือว่าหนูไลฟ์สดในทุกๆวันค่ะมันจะไปแจ้งเตือนใน YouTube ของคุณแม่นะคะขึ้นฟีดเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้น้องแก้วขอกราบลาไปก่อนนะคะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีค่ะ